อ่ะวันนี้นะครับมาสอนวิธีการ ตั้งจังหวะ ไฮดรอลิกนะครับรถ640 Ts90 นะครับ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือตัวเนี้ย ตัวนี้เสียบตัวเนี้ย ไม่ต้องใช้นะ ดึงไม่ได้เลย ประแจต้องมีก็คือประแจเบอร์ 11 16 7/16 2ตัว แล้วก็ เบอร์1/2 1ตัว1/2นะ1ตัวนะครับ มาเริ่มกันทีนี้ครับ อันดับแรก ที่อันดับแรก เราตั้งจังหวะอัตโนมัติก่อนนะครับ อัตโนมัติเนี่ย ลูกกลิ้งลงมาอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างเพื่อให้มันเสมอกับแนวแกนนี้ แนวแกนที่เราเนี่ยมันส่งสัญญาณมานะครับ ซึ่งถ้ามันอยู่ในแนวเดียวกันเนี่ยมันจะส่งสัญญาณง่ายเนี่ยตัวเนี้ย นะครับอยู่ประมาณนี้ ส่งมาครับ ดูนี้ก็ได้ดูเนี้ยให้มันเสมอกันดูเนี้ย แล้วก็ดูตรงนี้ นะครับ ว่า เมื่อได้แล้วเราก็ ล็อกตัวนี้ไว้หน่อยหนึ่ง กันมันขยื่น อันนี้ตำแหน่งลงสุดนะ ตำแหน่งวางสุด วางสุดคือตอนมันหงายขึ้นต้องวางสุดท่านี้ กันมันขยื่นทีนี้ลองบิดมาจังหวะอัตโนมัติ นะครับ เดี๋ยวเริ่มตั้งจังหวะอันดับแรกเลยวัดอยู่นี่ ตั้งจังหวะเราก็มาดูตรงนี้ ตรงเนี้ยมันต้อง ตั้งวัดตัวนี้นะ วัดตัวเนี้ย ให้ได้ 11.7 นะครับ 11.7 มิลลิเมตรนะครับ ตรงเนี้ยวัดปากเนี้ยนะครับ อะไรอย่าง ก็คือค่านี้ 11.7 ถูกไหมดูนะ เราก็ทิ่มเข้าไป เนี่ยมันจะพอดีใช่ไหม 11.7 ครับทีนี้ บางคนเราไม่เชื่อว่ามันจะตรงไม่ตรงนะครับเรามีเครื่องมือพิเศษอยู่มาเช็คดูครับ เห็นไหม นั่งไหม พอดีเลยป่ะเนี่ยเราไม่ต้องใช้ก็ได้ตัวมือตัวเนี้ย ตั้งไง พอดี เห็นไหม โอเคทีนี้ เราก็มาตั้งจังหวะอัตโนมัติ เสร็จแล้วใช่ไหมจังหวะธรรมดาอันดับแรกเลยเราขยับนี่ก่อน จังหวะธรรมดา เห็นไหม ธรรมดา ทีเนี้ย แต่ตัวเนี้ยพอเสร็จเราก็ล็อก เมื่อกี้ล็อกไปแล้วนะล็อกตายเลยนะไม่ต้องมายุ่งมันแล้ว เลื่อนลูกกลิ้งนี้ขึ้นมาทีนี้ ใช้ประเจน1 2คลายนี้มาก่อน ขึ้นมา ดูเนี่ยนะ ดูเนี่ย ใช่ไหม ยาวเลยเนี่ยครับเนี่ยไอเรามันให้ลูกกลิ้งท้ายลูกกลิ้งเนี่ย ท้ายลูกกลิ้งเนี่ย มันอยู่เสมอขอบไปเนี่ยครับ เนี่ยเราเช็คได้ครับ เนี่ย ดูขอบนี้เลยเนี่ย เป็นนั้นเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็ล็อกไว้ให้แน่นเลยตรงนี้ ล็อกนี้แน่น ทีนี้เราก็ 11.7เหมือนกันตรงนี้นะครับ เนี่ย ดูท้ายตัวเนี้ย ตามตัวนี้ เนี่ยดูไหมมันจะขึ้นหรือเปล่า ดูนี่ เห็นไหมมันดันขึ้นไป เห็นยัง นี่มันชนแล้วตอนนี้ คือจบ แล้วก็ กดนี่ออกมานะครับล็อกทีนี้ สุดท้ายประแจ คือประแจบกล็อก ทีนี้จบแล้ว เราก็ขึ้นไปตั้งบนนู้นทีนี้